ไปต่อกันที่จังหวัดสงขลาครับทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้มีการนำพุทธศาสนิกชนครับร่วมพิธีพุทธาภิเษกพระพุทธสุวรรณคีรีศรีสันเพชรครับหรือว่าพระยอดธงนะครับเป็นพระประจำศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับที่วัดสุวรรณคีรีอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาครับ ที่วัดสุวรรณคีรีตำบลหัวเขาอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลานายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาครับได้นำพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีพุทธาภิเษกพระพุทธสุวรรณคีรีศรีสันเพชรหรือว่าพระยอดธงแล้วก็เหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชรุ่นปราบนะครับเพื่อที่จะสมทบสร้างพระบรมรูปและศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับซึ่งก็ได้รับเมตตาจากเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวชิรมังคลาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนใต้เจ้าอาวาสวัดกระพังสุรินทร์พระอารามหลวงจังหวัดตรังนะครับได้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และก็นอกจากนี้มีพระเกจิคณาจารย์นะครับ ได้ร่วมกันอธิษฐานจิตเจริญพุทธมนต์นะครับแล้วก็มีพลเรือตรีสุรเชษฐ์ถาวรขจรสิรินะครับผู้รองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองรวมไปถึงหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ประชาชนนะครับที่เขาเรียกว่ามีความเลื่อมใสศรัทธาได้เข้าร่วมในพิธีดังกล่าวเป็นจำนวนมากครับ